สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้มาฮอดมาถึงแล้วครับ เป็นวัดป่าพี่น้องร่มรื่นร่มเย็นอยู่ อยู่ในป่าอยู่ในป่าพี่น้อง ป่านี่มีเห็ดบ่นั่นหน่อยเนาะ ทีมงานมาฮอดมาถึงแล้วครับ ลูกอยู่จังใดกันแน่ ลงรถมาแล้วแดดฮ้อนฮ้อน เอาพากันหลบอยู่ในนี้เฮาย่างเบิ่งจะข้าวพี่น้องครับ นี่อันนี้เป็นรถครัวมาที่นี่ โอ้คือได้มองเหมาะดีแต่ทางนี้ไหม ได้อะไรกินกัน
ตำ
อาหารหลัก
ไก่ย่าง
เป็นอาหารหลัก อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวสวยหรือข้าวแลง
สวย
ข่อยว่าท่านได้กินง่ายอยู่นี่
แล้วพ่อ
เอามายังสองเท่านี่
กินตำมะรุงค่ะ
เป็นได้พระบิดามาฮอดแต่เช้าติ
เช้าเติบอยู่
ได้นอนเป็นตื่นแล้ว คือบ่หาอีหยังอัน
บาทเด้อ
กระดาษห้องเนี่ย
แน่นอยู่
มันคมแฮงไหม
แน่นอยู่
พ่อบูซ่าเลยพ่อนี่
คู่เนี่ยเพิ่นได้หยังกินพี่น้อง โอ้ยเทิงไม้กวาดพี่น้อง คนสะอาดจังซี่ล่ะ เอาใส่ไว้นำกัน พุ่นน่ะ
มันยังไง
ผู้เฒ่ากินอยู่ง่ายกินง่าย
ร้อยไปฉีดโบท็อกซ์
ที่
นั่นอยู่โคกสี เสียไปครึ่งมือไปใส่บาตร
ไปหยัง
มาสารภาพไปฉีดโบท็อกซ์มานะ
ไปฉีดใส่ๆอีก
รุ่นนี้บ่ต้องฉีดแล้วโบท็อกซ์
เออ
เพราะมาลิ้น
แม่น เอาว่ากันเอาว่ากัน
ที่ตลกเนาะเออที่ตลกแต่จากหัว
ค่อยๆเลียนเล่นมาเพราะว่าก็ยิงเขาเศร้าเลยผมก็เลยใหญ่ใส่ก็จอดหันแล้ว
เพราะมันเปล่าหรอกเขาเลยไม่งั้น
ลีลากลีเลียมาจากพุทธสระบุรีเด้อ
อันนี้ก็แซ่บอันนี้นะตำหุ้นเขา
เออ เดี๋ยวรจนากำลังตำอยู่ผมก็สิกินข้าวเช้ากันแล้วก็สินอน
มากระเพาะเนื้อกินหมด 2 บาทนี่
แม่นุ่ยได้หยังให้ลูกๆกิน ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ละปะนี่
โอ้ยอยากกินจังแม่
เดี๋ยวได้กับตาทีฟ้า
ก็ไปซื้ออยู่ตลาดสดสิ
เออ
ฉันซื้อปลาไหลมาให้แม่ค่ะ
เออ อุ้ยบางคนหนึ่งพี่น้องพูดอ่ะ นอนกินไหมสามแมงไหม
นอนปนิแข่งว่ะสบายเกินมือบ่มีหรอก
นอนถามพูดอันบีบมือหายเลยคอมือเจ็บนี่
ผู้ใดสิบีบให้
กินแน่มันบ่สุก
หมอเรากินเขาอยู่
อ๋อให้คุณแนทจิ
ซักผ้าเราสิเดี๋ยวง่ายบ่
จะน้อยมื้อแรกจังสิเราไปกระทืบให้บ่มีเห็ดติสาม
มันแห้ง
อยู่วัดป่า
แข็งแงอยู่ตกเจ็บเท่านึงล่ะมาหมอซีแอลล้านอยู่บ่นี่
เออ
ล้านสองบ่นี่
มันเอาเห็ดปวกได้ละออกค่ะมัน
เตี้ย ป้าแบบนี้วะเตี้ย
ตำข้าวปุ้น
เอาเขาคือมีตำบักหุ่งอยู่แล้วนะ
มันตำข้าวปุ้น
เอามาสวดใส่กันติมาตำไหม
ใส่หมด ก็ใส่หมดโลด
ฮะ
แต่ไม่มีผู้กินนำบ้า ไว้นี่ไปใส่กูมังมาเอากับกูยัง10รอบ
ลูกๆอยู่กันจังไดเนี่ย
กินแล้วเนาะกูเอาสาดขึ้นไปพุ่นละ
หม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง ใกล้ใกล้งานนั่นล่ะ เรื่อยๆออกมา หาหม่องหลับหม่องนอนบ่ยากว่าแต่มีฟืนมีไฟใส่ ซุมื้อนี้ขาดบ่ได้ก็คือไฟ ไปใส่อ้ายสวัสดีจ้า
ครับพ่อ ไปสัมผัสห้องน้ำวัดก่อนมันสิเป็นจังได
เออมันก็เย็นแหละเป็นจังได <laughs> อันนี้พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าห้องก็มาฮอด
จากไอLA มาแล้ว บักไส้กรอกย่างคนละบาท นี่ติดต่อมาให้แล้ว อยากกินหยัง
นี่สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ ลูกผู้ขานอน อยู่เหมือนกันอยุติละลูก อ๋อเอาพักผ่อนพักผ่อน ได้นอนจากมือหนึ่ง โอ้ทีมนี่จะมันซ่อมดีเนาะ อยู่น้องก็มาหอดครับ โอ้คือได้ห่มดีแท้ เอาหมองนี่ติมือแรง ฮะ
โอ้พยุทธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ใส่ผ้ากันได้อยู่ได้กินยังไง
ยังเลยครับขาดผู้บริหารอยู่
ถ้าผู้บริหาร เดี๋ยวมืออื่นมาครับ
บ่ผู้ถือกล้องนี่แหละผู้บริหารกล้องเนี่ย
เออ เดี๋ยวมืออื่นมา
ว่าผู้บริหารช่องนี่นะเจ้าของช่องนี่ ว่าเรื่องบริหารงาน
ผู้บริหารช่อง
เกี่ยวยังเงินกับข่อยเก๋
โอ้ยจริง
ศิลปินที่กำลังโด่งดังใครๆก็กล่าวถึงไอ้เหี้ย
โอ้ยมาเปลี่ยนปากเปลี่ยนคำแล้ว
เอามันก็ดังอีหลีเนาะ
เจอชื่อแดงอีหลีว่า
ติ๊กต็อก เอาสมองส่วนใดคิดสื่อนี่เอา
เข้าใจแล้ว
ใครเป็นผู้คิดต้นคิด
ผมน่ะ
ที่ โอ้ตั้งเอาเองเล่นปะ โอ้
มันไม่มีเท่าไหร่ใน
มีซื้อทุเรศก็หนีอีกวะ
โอ้ยแค่ด้วยไอ้ชาติหมาก็มาขึ้นนะ
มันก็ตั้งบ่ได้แล้วเนาะมันรุนแรงเกินไปที่ไอ้เหี้ยนี่เป็นคำที่น่ารักที่สุดครับ
เขามีใครมาจากไหนไม่มีใครรู้จักกู
อืม
ขนาดตัวของข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักว่าไอ้ชาติหมานี่คือใครเดี๋ยวว่าด้วย พวกเขาเรียนกันเนี่ยแล้วมีเรื่อยๆครับ
เออเดี๋ยวมันมีเรื่อยๆเดี๋ยวสิทีละอย่างน้อยข่อยนอนอีบีมซะก่อนจังลงมาโสกันเอา
แล้วใครยังแม่ก๋วยเตี๋ยวบ่
บ่ ขายน้ำ ขายน้ำ พากันกินข้าวกินน้ำไปเนี่ย
ยังครับ กำลังถามผู้บริหารอยู่
เอาถ่าอยู่นี่ต่อไปซั่น เดี๋ยวมื้ออื่นมา
บ่ยากดอก เดี๋ยวเพิ่นมีเอ็มร้อยมาให้อยู่
เอ้
เรากินเอ็มร้อยขายแล้วเด้
โอ้ มันอิ่มอยู่ติ
ยังบ่ทันบ่นำซื้อเขาไล่ลงรถซ้ำเด้มื้อเช้านี่
ติ เออ เป็นหยังคือถืกไล่ลง
คุยกันนอกจอก็ได้
ติ โอ้
เขาไล่ลงรถได้มื้อเช้า
โอ้ มาสร้างว่าแท้ ผู้ใดสั่งมากล้าไล่
นี่นี่นี่
เก๋ลง
เป็นไงนี่พร้อมแล้ว นอนอยู่นำกัน
โอ้
อยู่ในคลิป อยู่ในคลิป
ติ
อยู่ในคลิปอยู่ บ่กล้าเว้าครับ
นอกจอ นอกจอ
นอกจอก็จะคุยกัน ครับ
บ่ใส่จอเลยพี่น้องยังสิรู้จัก
บ่ เคยชวนผมไปนอนนำ ว่าไงรถ
เออ
นี่ ไปยังนี่ โอ้ ถึงเขาไว้ผมไป
เอาคือบ่ให้มันไปโลด ให้มันไปลองของใหม่เบิ่งได้เปียง
เออ ผมก็เบื่อของเก่าแล้วแม่นะ
เออ
โอ้ แต่ถูกแม่แขกได้ยินได้ไหม แขกได้ยินได้ถอนคำนี่
เอา เดี๋ยวซ้ำแฮงซะกันยังเว้ากัน
ครับ
ก็มาฮอดคือกันผมก็ได้ ครับ แล่นไม่เรื่อยเด้ บ่ได้เป็นนั่นท่านนี่ ฮะ
ฝากติดตามไอ้เฮียหน่อยเด้อ บอกเด้อ
มาไหนก่อน
ฝากติดตามไอ้เฮียหน่อยเด้อ
ฝากติดตามช่องไอ้เฮียด้วย
เอา ฝากติดตามไอ้เฮียครับ เดี๋ยวต่อไปไอ้เฮียจะทำช่องนะครับ เออ พี่น้อง น่ารักตัวพี่น้อง เป็นคำที่น่ารัก นั่นละคนสิโด่งสิดัง
ช่องไอ้เฮีย
เออ
เอาพวกนี้ไปเลย นี่ได้รับช่องไอ้เฮีย
แม่น เดี๋ยวพักผ่อนยังค่อยคุยกัน
โอเคครับ โอเค
ครับผม เดี๋ยวเลาะๆ เบิ่งทีมงานพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่ก็พอกว้างขวางพอใส่ได้พี่น้องครับ เอา ผู้ใดมาเปิดฝาข่อยไว้บัดนี้ งับฝาไว้นะ แม่นสิตีดังเอาแล้ว เอา นั่งนี่คือแขกไปไทยมาเพียงบ่ถามข่าว ถามข่าวเพียงมาย่างท่าใหญ่แต่เลย
แล้วก็เป็นหมา
เออ หมาคักๆ เลย หม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง กำลังหาแนวกินงายครับ ตอนนี้บ่าย 2 ครับ กินงายก่อนพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง